ครับ สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ แล้วก็มือถือนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ เช็คประวัติการกดไลค์ของเรานะครับ ที่เราเล่น IG ตั้งแต่สมัครแรกๆนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับ ว่าเราเคยไปกดไลค์ใครมั่งนะครับ เราสามารถกลับไปเช็คได้นะครับผมว่าเราเคยไปกดไลค์ใครนะครับ แล้วก็กี่โพสต์กี่ไลค์นะครับ เช็คได้หมดเลยนะครับใน IG นะครับผม Instagram ของเรานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมคนไหนอยากเช็คนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาที่โปรไฟล์ของตัวเองก่อนนะครับเนี่ยมันจะเป็นโปรไฟล์แบบผมเนาะแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ มุมบนขวามือขีด3ขีดนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาด้านล่างครับ การตั้งค่านะครับผม คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับ ไปที่บัญชีนะครับผม แล้วเขาก็จะมีตัวเลือกเยอะเลยใช่ไหมครับ ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับผม โพสต์ที่คุณถูกใจเห็นไหมครับ นี่เลย คลิกเข้าไปเลยครับ คอยดูนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนโหลดช้าแสดงว่าคุณผู้ชมไปกดถูกใจเยอะนะครับของทางระบบเขาก็จะรายงานมานะครับ สามารถบวกได้อีกนะครับเนี่ยครับ ดูได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่คุณผู้ชมเล่น IG มานะครับ เขาจะรวมไว้หมดเลยว่าคุณผู้ชมไปกดโพสต์ไหน เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เราอยากกลับมาดูได้เราก็เลือกได้เลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่าย ๆ นะครับผมที่ผมมาบอกกันนะครับ วิธีการเช็คประวัติการกดถูกใจใน IG ของเรานะครับผมหรือ Instagram ของเรานั่นเองนะครับผม ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ก็น่าจะเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ที่อยากจะกลับมาดูนะครับโพสต์เก่าๆที่เราเคยถูกใจนะครับผม โอเคนะครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากให้ผมสอนอะไรอีกนะครับผมหรืออยากให้ผมแก้ปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ หรือติดต่อสอบถามมาทาง แฟนเพจได้เลย ส่วนแฟนเพจผมก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับ ที่เคยบอกก็คือบางทีผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ โปรด ส่งมา ซ้ำเรื่อยๆนะครับ ได้ไม่เป็นไร ผมก็จะได้เห็นข้อความผมก็จะได้ตอบให้นะครับผม โอเคครับ ส่วนคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ